เกิดเหตุปะทะกันระหว่างทหารไทยกับทหารกัมพูชา เมื่อช่วงเช้ามืดของวันที่ 28 พฤษภาคม ช่วงระหว่างตี 5:45 ถึงประมาณตี 5:55 ก็เรียกว่า ใช้ระยะเวลาไม่นานประมาณ 10 นาที บริเวณที่เกิดเหตุก็คือช่วงช่องบกจังหวัดอุบลราชธานี เรียกว่าเป็นพื้นที่สำคัญ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็ทุกคนที่ตามกันมาก็พอจะทราบว่าเป็นพื้นที่ที่มีปัญหามาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว คือเป็นพื้นที่ที่กองทัพไทยกับกองทัพกัมพูชาเนี่ยอ้างสิทธิ์ในพื้นที่ทับซ้อน แต่ว่าเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาระหว่าง กันเนี่ยก็ได้มีการเรียกว่ารักษามีข้อตกลงว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะเรียกว่า มีเรื่องของการ ใช้ จุดที่เรียกว่าให้รักษาสถานภาพเดิมของพื้นที่ดังกล่าวไว้ คือไม่ให้กองกำลังของทั้งสองฝ่ายเนี่ยเข้ามาลุกล้ำแต่ว่าช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยก็ต่างฝ่ายต่างก็อ้างกัน ฝ่ายไทยเนี่ยอ้างระบุว่าในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยทราบว่ามีการลุกล้ำเข้ามาของกองทัพ ทหารกัมพูชา ฝ่ายไทยก็เลยจัดชุดเจ้าหน้าที่ทหารเนี่ยเข้าไปเพื่อที่จะเรียกว่าประสานงานพูดคุยว่ามีการกระทำที่เรียกว่าผิดจากข้อตกลงใน ที่ได้พูดคุยกันไว้ แต่ว่าระหว่างที่ส่งชุดทหารเข้าไปเนี่ยก็ปรากฏว่าทางฝ่ายกัมพูชาเนี่ยก็ได้มีการเรียกว่ายิง ปะทะออกมา ฝ่ายไทยก็เลยต้องใช้วิธีการเรียกว่าปะทะแล้วก็ตอบโต้เข้าไป เบื้องต้นเนี่ยระยะเวลาในการปะทะกันของทั้งสองฝ่ายเนี่ยกินเวลาไม่นานท่านผู้ชมก็ประมาณ10 นาที แล้วก็ หัวหน้าหน่วยในพื้นที่เนี่ยก็เรียกว่าได้มีการโทรศัพท์ประสานกันเพื่อให้ยุติ การยิง แล้วก็หลังจากนั้นก็ เข้าสู่กระบวนการของการหารือเพื่อที่จะเรียกว่า แก้ปัญหาในพื้นที่ดังกล่าว ในส่วนของกองทัพไทยเนี่ยท่านผู้ชมในพื้นที่ดังกล่าวนี้ก็มีหน่วยเฉพาะกิจของกองกำลังสุรานารีเนี่ยเป็นเรียกว่าหน่วยรับผิดชอบล่าสุดเกี่ยวกับสถานการณ์ดังกล่าวนี้พลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่2เนี่ยก็ยืนยันบอกว่าไทยได้ดำเนินการทุกอย่างตามระเบียบตามขั้นตอน แล้วก็ยึดแผนที่1:50,000 ยึด MOU ปี 43 เนี่ยเป็นที่ตั้งและเราไม่ได้มีการลุกล้ำไม่ได้มีการก้ำกลืน แล้วก็ไม่ได้มีการส่งกำลังเข้าไปแต่อย่างใดเป็นเพียงเพราะว่าเราเนี่ยมีการตรวจสอบพบว่ามีการขุดหลุมในลักษณะที่เรียกว่าเป็นหลุมในการต่อสู้ของกำลังกัมพูชาเนี่ย ในลักษณะที่เราเคยพบใน เนิน 745 ของช่องบกในบริเวณพื้นที่ดังกล่าวแล้วเราก็เลยส่งเจ้าหน้าที่ทหารเนี่ยเรียกว่าไปตรวจสอบแล้วก็ไปพบกับ ทหารกัมพูชาว่ามีการล่วงละเมิดข้อตกลงในพื้นที่ดังกล่าวเข้ามาก็เลยสั่ง เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปเรียกว่าพูดคุยเจรจาแต่ระหว่างพูดคุยดังกล่าวเนี่ยก็เลยเกิดเหตุปะทะดังกล่าวเรื่องนี้กลายเป็นเหตุลุกลามบานปลายไปท่านผู้ชมล่าสุดเนี่ยก็เรียกว่าผู้นำของทั้งสองประเทศเนี่ยก็เรียกว่าออกมาแสดงความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยล่าสุดเนี่ยทางกัมพูชาเนี่ยตัวสมเด็จฮุนเซนซึ่งปัจจุบันเนี่ยท่านเป็นประธานองคมนตรีแล้วก็เป็นประธานวุฒิสภาเนี่ยก็เรียกว่า Facebook แล้วก็ยืนยันว่าขอประณามกลุ่มองค์กรที่ออกมาเรียกว่า ลุกล้ำดินแดนของตัวเอง แล้วก็ทำให้ทหารกัมพูชาเบื้องต้นเนี่ยตอนเริ่มแรกที่ปะทะกันเนี่ยฝ่ายทั้งสองฝ่ายเนี่ยของไทยเราก็ยืนยันว่ากัมพูชาเขาก็บอกว่าไม่มีทหารบาดเจ็บหรือเสียชีวิตแต่ว่าตอนหลังเนี่ยเขาก็เปลี่ยนว่ากัมพูชาก็แจ้งมาว่ามีทหารเขาเนี่ยเสียชีวิต1คน ตัว สมเด็จฮุนเซนก็เลยบอกว่า ขอประณามการกระทำดังกล่าว ของกลุ่มขององค์กรที่เข้ามาลุกล้ำ พื้นที่ ดินแดนของตัวเองแล้วก็บอกว่าการกระทำดังกล่าวเนี่ยมีลักษณะคล้ายๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เขาพระวิหารเมื่อปี 2551 ถึงปี 2554 แล้วก็ยืนยันว่าทางกัมพูชาเนี่ยขอสงวนสิทธิ์ในการส่งกำลังและอาวุธหนักเข้าไปในพื้นที่เพื่อที่จะรักษา ประชาธิปไตยของตัวเองแล้วก็ตัวสมเด็จฮุนเซนก็ยืนยันว่าตัวท่านเนี่ย ต้องการที่จะเรียกว่ารักษาเรื่องของความสงบของบ้านเมืองแล้วก็รักษาชายแดนแต่ขณะเดียวกันก็พร้อมที่จะตอบโต้นะกลุ่มหรือองค์กรที่เข้ามาลุกล้ำอธิปไตยของประเทศแล้วก็ยืนยันว่าตัวเองเนี่ยเกลียดเรื่องของสงครามแต่ก็ มีความหวังว่าอยากให้ทั้งสองประเทศก็คือไทยกับกัมพูชาเนี่ยหันเข้าสู่โต๊ะของการเจรจานี่คือท่าทีล่าสุดของสมเด็จฮุนเซนขณะที่ตัวสมเด็จฮุนมาเน็ตเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ญี่ปุ่นก็ Facebook เหมือนกันแล้วก็ยืนยันว่าตอนนี้เนี่ยก็เรียกว่าเป็นห่วงสถานการณ์ดังกล่าวแล้วก็ติดตามสถานการณ์ดังกล่าวผ่านทางรองนายกผ่านทางรัฐมนตรีกลาโหมแล้วก็ตัวผู้บัญชาการทหารบกของกัมพูชาแล้วก็เร็วๆนี้นี่แหละก็จะมีการพูดคุยของทั้งสองฝ่ายก็คือระหว่างผบ.ทบ.กัมพูชากับผบ.ทบ.ของไทย ซึ่งก็เชื่อว่าน่าจะทำให้สถานการณ์ทุกอย่างคลี่คลายลงไปแต่ว่าตัวสมเด็จฮุนมาเน็ตเนี่ย ก็พูดในลักษณะใกล้เคียง เขียนในลักษณะใกล้เคียงกับสมเด็จฮุนเซนก็คือขอสงวนท่าทีในการรักษาบูรณาภาพแห่งดินแดนของกัมพูชาข้างฝ่ายไทยของเราเนี่ยก็มีปฏิกิริยาเหมือนกันภูมิธรรมเวชยไทย ทางเป็นท่านเป็นรองนายกแล้วก็ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ยืนยันว่าเรื่องที่เกิดขึ้นดังกล่าวเป็นการปะทะกันของทหารในพื้นที่แล้วก็ใช้อาวุธปืนเล็กแล้วก็ยิงกันไม่นานก็ประมาณ10นาทีแล้วก็ฝ่ายไทยเนี่ยไม่มีการสูญเสียแต่ว่ายืนยันว่าเราก็รักษาอธิปไตยของเราแล้วก็พยายามทุกอย่างตามกฎแต่ว่าประเทศไทยเนี่ยต้องการที่จะเรียกว่า หาแนว สันติต้องการที่จะพูดคุยเพื่อให้เกิดสันติภาพระหว่างไทยกับกัมพูชาแล้วก็ไม่อยากให้เกิดการต่อสู้ใดๆเพราะจะทำให้เรียกว่าเสียผลประโยชน์ทั้งสองฝ่ายแต่อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ก็ต้องรอการหารือซึ่งเบื้องต้นเนี่ยทางผู้บัญชาการทหารบกไทยกับผู้บัญชาการทหารบกของกัมพูชาเนี่ยก็จะมีการหารือกันวันเนี่ยคุณภูมิธรรมบอกว่าเป็นวันที่31นะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยสดๆร้อนๆตัวนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรก็ยืนยันบอกว่าได้มีการพูดคุยกับทางสมเด็จฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาแล้ว แล้วก็ทั้งสองฝ่ายเนี่ยเห็นพ้องต้องกันว่าจะพยายามแก้ไขปัญหาสถานการณ์ในพื้นที่เนี่ยให้เร็วที่สุดโดยไม่ให้เกิดความขัดแย้งลุกลามบานปลายออกไปนายกรัฐมนตรีแพทองธารก็ยืนยันว่าเบื้องต้นในช่วงบ่ายวันนี้ก็คือวันที่ 29 เนี่ยตัวผบ.ทบ.ของเรากับตัวผบ.ทบ.ของกัมพูชาเนี่ยจะมีการพบปะพูดคุยกันเพื่อที่จะหาทางออกเกี่ยวกับเรื่องนี้ไม่ให้สถานการณ์ ในพื้นที่เนี่ยเรียกว่าลุกลามออกไปแล้วก็เบื้องต้นเนี่ยตัวนายกแพทองธารเนี่ยบอกว่าน่าจะเป็นการเข้าใจผิดของ เรียกว่าหน่วยในพื้นที่แล้วก็มั่นใจว่าน่าจะ ทั้งสองฝ่ายไม่ว่าจะเป็นระดับพื้นที่ระดับนโยบาย น่าจะสามารถพูดคุยเพื่อหาทางคลี่คลายหาทางแก้ไขปัญหากันได้ตัวนายกเองก็บอกว่าไม่อยากให้เกิดปัญหาลุกลามระหว่างไทยกับกัมพูชาเพราะว่าเป็นประเทศบ้านพี่เมืองน้องเป็นประเทศที่เพื่อนบ้านเหมือนกันเพราะฉะนั้นต้องดูว่าหลังจากนี้ทั้งไทยและกัมพูชาจะหาทางออกเกี่ยวกับเรื่องปัญหาการเรียกว่าปะทะกันที่ช่องบกอุบลราชธานีได้อย่างไร